รับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ดูสิทุกคนวันนี้ได้อะไรกินเนาะ ลาบซีนโอ้กินได้ไหมติ๊ก อันนี้ก็ซอยจุว่ะ เอามาน้องเอียงพาซีมเลยพี่น้องน้องเอียงอย่ามักพักเยอะๆนะ กินแบบอร่อยอร่อยนะพี่น้องกินแบบธรรมชาติบ้านเราเลย จังซี่เดี๋ยวพี่น้องเด้อจับเลยนะ ขอโทษด้วยผู้ใดบ่กินน้ำกัน อืมอืม อืม อืม ครับพี่น้อง เป็นดาวเพชร ครับ อืม พอแล้วเอา วาง อย่าลืมนะครับพี่น้องเข้ามาแล้วกับเป็นกำลังใจให้ช่องน้องเอี้ยงสาวลาว ชาแนลนะ อืม